อืมแกงเห็ดกับลาบหมูอีกแล้ว ของกินง่ายๆมื้อเช้าตอน จะห้าโมงเย็น จะห้าโมงละ อืมฝนตกอยู่ น้องโอมทอดให้เรียบร้อยแล้วนะเมื่อเช้าพี่เจี๊ยบทอดหมูให้สวยมากของน้องโอมอ่ะ แกงเห็ดแล้วแล้ววะเนอะ แกงเห็ดกับ ลาบหมู พี่เจี๊ยบไม่ได้ทำกับข้าว กูก็นึกอะไรไม่ออกว่าแกงเห็ดแหละ มื้อเช้าตอนห้าโมงเย็นวันนี้ เมื่อกี้ตอนระหว่างมื้อกินกากหมูไปอันนึงพี่เจี๊ยบกากหมูให้ <laughs> อืม อร่อยนี่ กินเย็นเพราะว่าจะเก็บท้องกินทุเรียน ทุเรียนหมดแล้วเมื่อกี้หลงเจออยู่ในนั้นสองสองถุงโพสไปเอาหมดเลย อืมน้ำพริกกากหมู น้ำพริกกากหมูวันนี้ขายดีมากหมดเกลี้ยงเลยพรุ่งนี้ทำใหม่ น้ำพริกกากหมูปกติทำไว้ก็ขายสองสามวันนะหมด รอบนี้หมดเลยวันเดียวเลย มีโปรคนมาเอาโปรกัน เยอะ เอาโปรไหม เอาโปรไหม โปรน้ำพริกกากหมูหนึ่งกล่องหมอนทองหนึ่งอันมีคนมาได้ไปเยอะเลย พี่เจี๊ยบทำเมื่อเมื่อกี้เนี่ยสามสิบห้ากระปุกหมดเกลี้ยงแล้ว พรุ่งนี้ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ใครจะเอาเดี๋ยวให้โปร ใครจะเอาทักมาเลยเดี๋ยวให้โปรแถมกากหมูเอ้ยแถมหมอนทองอันหนึ่ง อืม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่มานี กินแกงเห็ดกันหนาวหนาว แกงเห็ดกับลาบหมู อร่อยมาก สวัสดีพี่สุไบดา หมูน้ำพริกกากหมูแถมหมอนทอง แถมหมอนทองกวน ถึงแล้วออนมายา โน่อยู่ข้างหน้าโน่ไม่มีใครยกเข้าครัวมาเลยยุ่งกันทุกคนวันนี้งานยุ่งมาก พรุ่งนี้ว่าจะไปธุระไม่ได้ไปแล้ววะ แคนเซิลแล้วงานเยอะ อืม ถึงแล้วอยู่หน้าบ้าน สั่งกินนะเพื่อนต่อจอ ขี้เกียจแล้วสั่ง ถุงไม่กี่บาทห้าหกสิบบาท จริงๆ ถ้าทำทุกวันมันก็ประหยัดอะ แต่สไตล์เรามันคนขี้เกียจอะ ซื้อกินเอาง่ายกว่า พี่เจี๊ยบก็ยุ่งวันนี้ทำกับกินกับข้าวเก่ามั้ง ผัดเครื่องไอ้ผัดกระดูกหมูมันอะ มันกินแล้วเผ็ดเมื่อคืนเพนเอาไปเพนกะว่ากินเต็มที่แล้วก็กินแล้วเผ็ดกินไม่หมด จริงงานเยอะๆสนุก โทรตามสองรอบกลัวไม่มาส่ง อยากได้ฝนบ้าง ไม่ต้องใส่น้ำเออมาไปจวบดิเอาฝนไปหาแก้วหน่อย ฝนไปหาแก้วที่เมืองกาญหน่อย อยากกินแกงป่าเมืองกาญหน่อย แต่ถ้าไปสมมติว่ามีโอกาสได้ไปเมืองกาญนะไม่ไปกินไหนแกเราไปกินบ้านไอ้แก้วแหละ ให้แม่แก้วทำให้กิน นะแก้วโอเคไหมถ้าพี่ได้ไปอะ ถ้าพี่มีโอกาสว่าได้ไปเมืองกาญเนี่ย บอกแม่ทำแกงป่าให้พี่กินด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แถมหัวปลาเค็มไปให้เด้อ หัวปลาเค็มมันเต็มตู้ไม่ค่อยมีคนซื้อ มีเนื้ออยู่ ทอดเสร็จแล้วก็แกะเนื้อยำก็ได้แก้ว แล้วค่อยเอาตรงกระดูกไปทำหลน ตกดิดก ฝนตกนะ กะปิมาแล้วเด้อ กะปิ สวยมาก เขาให้สิบสองโลไอพรไปขอร้องเขาอีกโลนึงมีค้างลูกค้าโลนึงพี่สมัยพรคนสุดท้าย พี่สมัยพรไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่า แพนให้สมไปขอเข้ามาเพิ่มอีกโลนึง พอดี กะปิพอดีเลยสิบสามโลหมดเกลี้ยง ฝนเพิ่งตกนะหนาวมาก เอาจีสรุปใครได้ใครไปดูปลาทู ไอพีทเหรอ ให้แพนไปเหรอให้แพนไปก็ได้เดี๋ยวแพนกินเสร็จก่อน อืม ที่บ้านกำลังจะทำ กำลังจะตกทำงานก็ตกตกทั่ว ที่อนุสาวรีย์ก็ตกอืม ช่วงนี้ แดกแต่เห็ด ไม่รู้ว่ามันชอบกินว่ะ มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันแบบมันซดน้ำร้อนๆอะ ซดน้ำร้อนๆโล่งๆคออะ กินไม่เคยหมดแล้วกินเหลือทุกรอบ ไม่รู้ใครมากินต่อกูก็ไม่รู้ อืม อืม ไอ้สมเคี่ยว น้ำแกงส้มน้ำไตปลา อ๋อน้ำไตปลาเคี่ยวเมื่อวานวันนี้เคี่ยวน้ำแกงส้ม เปิดเตาเคี่ยวนะ เอาเห็ดมาต้มก็ได้ น้ำ <laughs> ไม่เหมือนกันเว้ยรสชาติมันไม่ได้หวาน อันนี้ก็ทำพอดีนะเขาใช้น้ำใบยะนางต้ม เราไปหาใบยะนางที่ไหนอะ แล้วจะเอาเวลาไหนต้ม กินข้าวยังรอบไปห้าโมงเย็นแล้ว มาบ้านนี้แปดแปดโมงกว่า ทำงานยาวมายันนี่นะ อืม ตามของเช็คของหาของนี่โดนเคลมไอ้สันคอหมูไปสี่แพ็ค สงสารลูกค้ามากเลยลูกค้ารอตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกูส่งให้ใหม่เลยวันนี้ส่งแฟด ไม่รู้เคอรี่มันเคลมให้หรือเปล่า พันหนึ่งวันนี้ สบายแล้วเบาตัวแล้วโดนเคลมหมูไปพันหนึ่ง สวัสดีจ้า จริง ไอรินพูดถูกมันไม่เหมือนกับไอวันมันไม่เข้าใจหรอก วันมันกินแต่มะม่วงเลยเนย ไม่ได้ เขาโทรไปหาลูกค้าเขาบอกว่าไม่มีคนส่งพนักงานลาออกเพราะลูกค้าทักมาหากูก็ส่งยี่สิบสามใช่ป่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดหกวันแล้ว กูเลยบอกว่าลูกค้าเดี๋ยวพี่ด้าให้เขาตีกลับมาแล้วกันเพราะว่าน่าจะเสียแล้วหกวันอ่ะ เดี๋ยวพี่ด้าส่งให้ใหม่ลูกค้าบอกโอเคกูก็ขอโทษเขาเขาบอกไม่เป็นไรจ้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ดีลูกค้าไม่โวยวายลูกค้าไม่ไม่ไม่หงุดหงิดอ่ะ เจอลูกค้าโวยวายหงุดหงิดนี่กูร้องเลยนะ ทักไปบอกขนส่ง เจ้าหน้าที่ต้นทางอ่ะเขาก็บอกเดี๋ยวดูให้แต่ไม่รู้จะเคลมได้เคลมไม่ได้ก็ไม่รู้ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วเรื่องปลาเค็มนะจำได้ไหม บอกให้มันตีกลับ มันก็ทำเรื่องตีกลับแต่ของไม่มาของไปถึงบ้านลูกค้าอยู่ดีครึ่งเดือนไปถึงลูกค้า หรือลูกค้าน่ะ มันมีปลาเค็ม แล้วก็มี เม็ดมะม่วงแล้วก็มีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วสามอย่างลูกค้าไม่เอาปลาเค็มลูกค้าให้เอาปลาเค็มตีกลับอืมส่วนอย่างอื่นอ่ะลูกค้ารับไว้ให้ขนาดของไปถึงเขาครึ่งเดือนนะ ลูกค้ารับไว้อ่ะเม็ดมะม่วงไงนั่นน่ะแล้วเขาก็โอนตังเต็มด้วย แต่ว่าแพนก็เปลี่ยนปลาเค็มตัวใหม่ให้เขา เอาตัวนั้นกลับมาก็มาทอดนั่นแหละตัวนั้นทอดที่ว่าป้ากินอยู่นะ เห็นไหมที่ป้ากินมันนั้นน่ะ ปลาเค็มตีกลับ อยากกินกระท้อนว่ะไปเอากระท้อนอ่ะ คุณน้องนัทขอบพระคุณคุณน้องนัทที่เป็นธุระจัดการให้ แล้วก็รบกวนคิดสตังค์มาด้วยนะจ๊ะหนูลูกเพราะว่าไม่ได้สั่งน้อย ไม่คิดตังค์ไม่ได้นะเพราะว่าสั่งเยอะมาก อันนี้สิบโลแล้วเดี๋ยวไอ้ทับทิมอีกสองอาทิตย์อีกยี่สิบโล อืม อืม ไม่ติดเปรี้ยวเลย ปุยฝ้ายมันไม่ติดเปรี้ยว ทับทิมอ่ะที่ชอบมันมาติดเปรี้ยวเล็กๆอร่อยมาก อืมอร่อยว่ะ สมใจกับที่อยากกิน อืม คืนนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้ว กินกระท้อนอย่างเดียวคืนนี้ มื้อยงมื้อเย็นไม่ต้องกินแล้ว อืมอร่อยว่ะ เนื้อฟูนุ่ม หวาน อืม
มันทำใส่น้ำตาลไม่ไม่ใส่ ไม่ยึดแบบ เดี๋ยว ลองดู
อืม อร่อย ตอนนี้กินได้แค่นี้แหละ ยัดไม่ลงตอนนี้ แน่น ขอเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะ เป็นเต็มที่ ขอเวลาครึ่งชั่วโมงก็เพราะมันเปิดก่อน อืมแกงเห็ดก็อร่อย นี่เวลาจิ๋มกินจิ๋มกินแบบนี้จิ๋มตักกินแบบนี้ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก ไม่ต้องโรยเกลือ ไม่ต้องโรยพริกเกลือ เนื้อไม่ฝาด นี่เวลาเรากินแบบนี้เนื้อไม่ฝาด แต่ถ้าเราถ้าเราปอกอะเราปอกข้างนอกอะเนื้อมันจะฝาด อืม อืม อร่อยอ่ะ อืมลูกเดียวไม่พอเนี่ย แต่ว่าท้องมันไม่ไหวว่ะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าลูกเดียวไม่พอ เราจะเคี้ยวก็ ไม่ต้องกลืน ให้รสชาติมัน คลุ้งอยู่ในปาก อืมอีห่าฝาไปได้ไหมอันเดียวเว้ย ต่อไม่ไหว อืมวันนี้ยอม ต่อไม่ไหว อ่า ไม่ไหว ไม่ทันแล้วลินเอ้ย พี่โซโล่แล้ว <laughs> อร่อยมากเลย อืม อยากมาต่อฝานี้มากเลย แต่ร่างกายไม่ได้อะ ร่างกายไม่เพอไม่พร้อม เฮ้อ อืมอร่อยมากเลยอะ อ๋อไม่ยา อร่อยมาก ไม่ออมไม่ยา มันอร่อยจริงๆ มันสมกับที่ดิฉันอยากกินถ้าเหลือกลับเหลือเกิน อร่อยมาก